ครับท่านผู้ชมในขณะนี้ผมอยู่ที่ชุมชน ถ้ำผาจม บริเวณริมแม่น้ำแม่สาย ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ได้รับ ผลกระทบหนัก เช่นเดียวกัน จะสังเกตเห็นว่าบ้านเรือนต่างๆ พังทลาย เนื่องจากสัญญาณอินเทอร์เน็ตเนี่ยค่อนข้างที่จะขัดข้อง ก็จะทำการ บันทึกเป็นวิดีโอเอาไว้ในขณะนี้นะครับ ก็มีการนำเครื่องจักรหนัก รถ บรรทุกดิน นำดินออก ชาวบ้านบางส่วนก็ โกยดินออกจากตัวอาคารบ้านเรือนต่างๆ ขออนุญาตนะครับ สวัสดีครับ เนี่ย เสียหายอย่างหนัก ความเสียหายก็ ใกล้เคียงกับที่ ชุมชน เกาะทรายครับ ดินเนี่ยสูง ท่วมท้นเข้าไปในตัวอาคาร เจ้าหน้าที่ก็กำลังตักดิน เร่งในการ คลี่คลายสถานการณ์อยู่ณขณะนี้ บ้านหลังนี้นี่เสียหายหนักเลยครับท่านผู้ชม ดินเนี่ยเข้าไปสูง มากกว่า 2 เมตร
พังอยู่ไม่ได้แล้วครับ
ให้พี่พาดูบ้าน อันนี้บ้านของพี่ใช่ไหมฮะ
ครับผม คานก็หักแล้วครับระวังนะครับ
หายหมดเลย เสียหายหมด นี่โค่นลงมาเลยใช่ไหมฮะ
โค่นมาตอนน้ำลดอะครับ ตอนน้ำลดเนี่ยมันอุ้มน้ำหนักไว้เยอะ พังมาลงมาทีเดียวเลย
ไอตอนวันที่น้ำมามันเป็นยังไงช่วยเล่าสถานการณ์หน่อยครับพี่วันนั้น
น้ำมาเหรอครับ มันจะอยู่ที่คอขอที่ตลาดสารลมจอย มันก็ค่อยๆมา ก็ไม่นึกว่ามันจะมาถึงวันที่10ตอนเช้า มันเริ่มเลยครับ ถึง ขึ้นมาเรื่อยๆ ถึงกลางคืน
อ๋อมันล้นจากตลาดมานี่
มันล้นจากตลาด เพราะว่าที่นั่นเป็นคอขอดนะครับ มันคอ
อ๋อ
แล้วก็ค่อยค่อยๆขึ้นมา แต่คราวนี้ถ้ามันมาเต็มแล้วมันก็น้ำสายก็มาเต็มที่เลย ขึ้นไปถึงนู่นครับ
มันขึ้นเร็วแค่ไหนครับพี่วันนั้น
มาเรื่อยๆตอนแรกๆนี่เร็วนะครับ เร็วมาก ตอนช่วงแรกๆถึงหน้าอกเนี่ยเร็วมาก แต่พอ มันถึงกลางคืนถึงข้างบนนู่นเลย
โอ้แล้วฮะ
ครับ
เนี่ยลอยน้ำนู่นเลยใช่ไหม
ลอยน้ำถึงบานเกตนู่นครับ
โอ้โห
ต่อเสาไฟฟ้า
ท่านผู้ชมมันระดับอยู่ที่
กี่เมตรประมาณ
4 เมตร
4-5 เมตรได้มั้ง
4 เมตรเกือบ5 เมตรได้อยู่นะท่านผู้ชม สูงมากครับน้ำ
ปี 65นี่มันอยู่ประมาณที่ หน้าอกผมนะอยู่ที่นี่ ปี65
อ๋อปี 65อยู่ตรงนี้
ตอนนั้นก็คิดว่ามันก็ประมาณนั้น
ปี65ก็ประมาณเมตร
คิดว่ามันหนักสุดแล้วประมาณนั้นหนักสุดแล้วแล้วก็ไม่คิดว่ามันจะท่วม มันโอเวอร์เกิน
แต่ปีนี้
เกินไปเลยครับ
นู่นเลย
วันนั้นผมว่ายกลับมามาเอาของผมมาทางหลังบ้านผมมาเอาของ
นะฮะ
เอกสารนะครับ แล้วก็เอาออกไปได้อยู่แต่บางอย่างไม่ทันเพราะน้ำเชี่ยวมาก คือแบบไม่มีใครตั้งตัวได้ แล้วก็คนติดอยู่บนบ้านเยอะ
มาเร็วเลยใช่ไหมฮะแล้วก็ไหลแรงเลย
มาเลย แรงมากแบบทางในหมู่บ้านนะครับจะช่วยกันก่อน
แล้วนี้พี่รอดได้ไงฮะ
รอดนะครับตอนมันหน้าอกเนี่ยก็เริ่มต้องออกไปแล้ว
ออกไปแล้ว
เพราะว่าตรงเนี้ยมัน ตรงนี้มันเขา มันเป็นทางดอยครับสูงหน่อย
อ๋อนี่มันเป็นดอยเป็นทางขึ้นสูงหน่อยเลยรอด
ก็นู่นนะถึงที่คนเดินมานู่นนะครับ ความลึกความสูง
น่าจะอยู่ราวๆ5 เมตรได้นะครับท่านผู้ชมน้ำ ระดับน้ำเนี่ยตรงนี้ ตรงสายเคเบิลที่มีหญ้าปกคลุมอยู่
ผมอยู่นี่ ตอนนี้ผม48ตอนนั้น 5 ขวบพ่อผมสร้างไว้เนี่ยไม่เคยมีเลยนะครับไม่เคยท่วมแบบนี้เลย
อ๋อ แต่รอบนี้มาหนักเลยนะ
หนักเลยครับ
เสียหายหมดเลยท่านผู้ชมครับ
นี่ว่าขึ้นไปอยู่ข้างบนที่นอน
คือมันเป็นไม้แล้วก็ค่อนข้างที่ใช้ มีอายุ
มีอายุด้วยครับแล้วพอมันหนักทีเดียวก็ล้มเลย ตอนน้ำลดอะครับมันพังเลยตอนนี้เข้าไปอยู่ต้องระวังครับ
พอ
ตอนผมนั้นผมไปหาอะไรที่สำคัญผมก็ค่อยๆไปค่อยๆเข้าไป
อ๋อครับ
อันตรายนะ บ้านอาเขาก็สูงเลยครับดินโคลน คือกว่าจะฟื้นฟูนี่ก็น่าจะนานอยู่
เป็นกำลังใจให้นะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เฮ้ยระวังระวังณขณะนี้ครับท่านผู้ชมเจ้าหน้าที่ก็กำลังระดมการทำแนวกั้นน้ำ บริเวณริมแม่สาย เพื่อที่จะ ป้องกันไม่ให้มวลน้ำ ที่อาจจะมี ในวันนี้เนี่ย หลังจากที่ ได้รับผลกระทบจาก พายุ สามารถที่จะเข้ามาท่วมซ้ำในชุมชนได้ก็เร่งระดมกันทำพนังแนวกั้นกันครับ น้ำก็ยังคงมีระดับสูงอยู่นะครับท่านผู้ชมแม่สายแล้วก็มีกระแส ไหลเชี่ยว ทีเดียวในวันนี้ ฝั่งด้านนู้นเนี่ยก็คือฝั่งประเทศเมียนมา ก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันครับท่านผู้ชม ถือว่า ได้รับผลกระทบ ไม่ต่างจากฝั่งไทยของเรา